มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชัดมาก ชาวเน็ตแห่แซวสีหน้าหมากปริญหลังมิ้นชาลิดามาร่วมในงานแต่งงาน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่กำลังเรียกเสียงฮือฮาอย่างมากในโลกโซเชียลนะคะสำหรับแอนทองประสมผู้จัดละครชื่อดังพูดว่าเดี๋ยวใส่ซองให้ล้านหนึ่งช่วยประกาศบนเวทีด้วยนะ ในงานแต่งของหมากคิมค่ะ เสียงหัวเราะของคิมเสียงดังมากชอบอกชอบใจกับคำพูดของแอน แล้วเจ้าตัวยังบอกอีกว่าเดี๋ยวประกาศลง IG เลยให้โลกรู้ งานนี้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก น่ารักมากแม่ งานแต่งลูกสาวแหละ ล่าสุดนะคะ มิ้นท์ชาลิดาไปร่วมงานแต่งงาน ฉลองพิธีมงคลสมรสของหมากปริญแล้วก็คิมเบอร์รี่ค่ะ งานนี้ทำเอาแฟนๆถึงกับยิ้มนะคะ เพราะว่าเป็นการการันตีมิตรภาพของทั้งคู่ว่ายังดีกันอยู่ แม้จะเคยมีปัญหาคาใจกันมาในอดีตก็ตาม แต่วันนี้เคลียร์ใจกันหมดสิ้นแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามสีหน้าสีตาของหนุ่มหมากในภาพก็แอบๆทำเอาชาวเน็ตในโลกโซเชียลแชร์อยู่ไม่น้อยนะคะ บอกว่าทำหน้าอะไร เจอชาวโซเชียลโฟกัสผิดจุดแล้วค่ะ ชัดมากชาวเน็ตแห่แซวสีหน้าหมากปริญหลังมิ้นท์ชาลิดามาร่วมในงานแต่งงาน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ